ครับขอเปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะครับประจำวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนะครับ เริ่มที่ BBL นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 นะครับมีกำไรสุทธิที่ 9,000 ล้านนะครับใกล้เคียงกับที่เราคาดนะครับ โดยลดลง 12.6% Q1Q เนื่องจากรายได้ค่าธรรมเนียมลดต่ำลงนะครับในไตรมาสก่อนนะครับ BBL มีการกลับสำรองที่ได้รับคืนจาก TMC เป็นรายได้ด้วยนะครับ แต่เมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ปีก่อนนะครับกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น 14.8% year on year นะครับเนื่องจากรายได้เกือบทุกรายการทั้งรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้น สินเชื่อในไตรมาส 3 นะครับเพิ่มขึ้นอีก 1.1% Q on Q นะครับชะลอลงมากนะครับจากไตรมาสก่อนนะครับที่มีสินเชื่อเพิ่มขึ้น 4.7% แต่ก็ทำให้สินเชื่อ 9 เดือนนะครับเพิ่มขึ้นแล้ว 4.9% นะครับเป็นไปตามเป้าที่ทาง BBL ตั้งไว้ที่ 5-8% และสินเชื่อที่เพิ่มขึ้นนี้นะครับทำให้สัดส่วน NPL ต่อสินเชื่อรวมนะครับยังคงอยู่ที่ 2.4% นะครับถึงแม้ว่าไตรมาสนี้ BBL จะมี NPL เพิ่มสูงขึ้น 2.1 พันล้านก็ตาม คาดปี 56 นะครับ BBL จะมีกำไรสุทธินะครับ 38,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 14.4% year on year คาดมีปันผลนะครับ 7.50 บาทนะครับ yield ที่ 3.7% BBL ยังคงเป็นธนาคารที่รองรับความเสี่ยงได้มากนะครับจากการมีสัดส่วนสำรองต่อ NPL ที่สูงถึง 200% นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 229 บาทแนะนำทยอยซื้อนะครับ อีกตัว KBank นะครับรายงานผลประกอบการไตรมาส 3 มาเช่นเดียวกันนะครับมีกำไรสุทธินะครับที่ 10,700 ล้านบาทนะครับดีกว่าที่เราคาดนะครับเนื่องจากมีรายได้ค่าธรรมเนียมดีกว่าที่คาดไว้นะครับ โดยกำไรสุทธิไตรมาสนี้นะครับลดลง 2.4% Q on Q นะครับเนื่องจากไตรมาสก่อน KBank มีการกลับสำรองจาก TMC ประมาณ 1,000 ล้านนะครับ ถึงแม้ว่าในไตรมาส 3 นะครับทั้งรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับ ส่วนเมื่อเทียบกับไตรมาส 3 ปีก่อนนะครับกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ 16.3% year on year นะครับเนื่องจากรายได้ดอกเบี้ยและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมากนะครับ สินเชื่อไตรมาสนี้เพิ่มขึ้นเพียง 1.7% นะครับน้อยที่สุดในรอบปีแต่ก็ทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 55 และ 6.5% นะครับเป็นไปตามเป้าที่ KBank ตั้งไว้ที่ 7-10% โดย NPL ยังทรงตัวอยู่ในระดับเดียวกับไตรมาสก่อนนะครับที่ 2.13% คาดว่า KBank นะครับจะมีกำไรสุทธิปี 56 นะครับที่ 40,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 13.5% คาดว่ามีการจ่ายปันผลนะครับ 3.25 บาท ยิวที่ 1.7% KBank เป็นธนาคารที่โดดเด่นทางด้านโครงสร้างรายได้ที่หลากหลายนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 213 บาทนะครับแนะนำทยอยซื้อนะครับ ต่อที่กลุ่มออโต้นะครับ แม้ว่าแนวโน้มการส่งออกรถยนต์ในเดือนกันยานะครับจะทำสถิติสูงใหม่ที่สถิติใหม่นะครับสูงถึง 118,253 คันนะครับเพิ่มขึ้น 17% year on year และ 14% นะครับ month on month นะครับแต่ถ้าว่ายอดขายในประเทศยังชะลอตัวนะครับโดยอยู่ที่ 94,859 คัน ลดลงถึง 29% year on year และ 5% month on month นะครับจากการส่งมอบรถยนต์ในโครงการรถยนต์คันแรกเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ด้านการผลิตรถยนต์ของเดือนกันยานะครับยังคงต่ำกว่า 200,000 คันในเดือนที่ 2 นะครับอยู่ที่ 194,737 คันนะครับลดลง 16% year on year นะครับแต่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่ 1% month on month ส่งผลทำให้ 9 เดือนนะครับผลิตไปแล้วนะครับถึง 1,930,251 ล้านคันนะครับเพิ่มขึ้น 12% year on year ด้านแนวโน้มในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนะครับสอท.คาดการผลิตรถยนต์จะอยู่ที่ 604,989 คันนะครับลดลง 17% year on year แต่เพิ่มขึ้น 3% Q on Q สำหรับผลการดำเนินงานของกลุ่มยานยนต์ในช่วงไตรมาส 3 นะครับทางฝ่ายคาดว่ายังไม่แตกต่างมากนักนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส 2 นะครับ โดยการขยับตัวดีขึ้นของภาคส่งออกช่วยชดเชยการชะลอตัวลงของอุปสงค์ในประเทศนะครับ แต่เชื่อว่าปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาส 4 ตามปริมาณการผลิตรถยนต์ โดยปัจจุบันนะครับยังขาดปัจจัยสนับสนุนใหม่ๆทางฝ่ายยังคงแนะนำลงทุนน้อยกว่าปกตินะครับสำหรับกลุ่มยานยนต์
โอเคนะครับข่าวสั้นนะครับ เมื่อวานนี้เขา ก็มีข่าวนะครับบีแลนด์จะขายที่ดิน300ไร่ให้แสนสิริเนี่ย ราคาสัก30ล้านนะครับเราก็ลองไปเช็คทางแสนสิริปรากฏว่าเขา ซื้อจริงครับแต่ว่าซื้อเป็น2ล็อต100ไร่ก่อนไร่ละ10ล้านเท่านั้นนะครับไม่ใช่30ล้าน แล้วก็มี option จะซื้ออีก200ไร่ในอีก3ปีข้างหน้านะครับในราคา10ล้านนะครับโดยที่100ไร่เนี่ยแรกที่ตกลงซื้อเนี่ยทยอยจ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งบีแลนด์เนี่ยเรื่องการเก็งกำไรว่าจะขายที่ดินราคาสูงนั้นไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเขาพยายามตอนนี้ที่ขายที่10ล้านนี่คือขายเท่าทุนไม่ได้ไม่เสียอะไรนะครับแต่ว่าได้เงินมาพัฒนาต่อไม่มีผลในเชิง valuation เท่าไหร่นะครับแต่มันเสียโอกาสที่ดินตรงทำเลเนี่ย300ไร่เสียโอกาสการทำกำไรแต่เขายังเหลืออีก1,000ไร่นะครับซึ่งเราคิดว่า ในส่วนนี้เนี่ย ระยะสั้นการเก็งกำไรตัวนี้อาจจะลดลงนะครับหรือมองว่า ตลาดนั้น เมื่อวานนี้มองว่าจะขายได้30ล้านนะครับแต่จริงๆขายได้10ล้านก็อาจจะลดและความการเก็งกำไรลดลงนะครับแต่ในเชิง valuation นั้นเรายังมองว่าตัวนี้นั้นยังมี book value ที่สูงกว่าราคาตลาดนะครับแล้วมีปัจจัยเร่งการขาย impact เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นยังมองซื้ออยู่ราคาพื้นฐานอยู่ที่2บาท34สตางค์ในส่วนของแสนสิรินะครับที่กังวลว่าจะซื้อที่ดินสูงนะครับต้องใช้เงินลงทุนสูงก่อนหนี้สูงนะครับถ้าดีลเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็จะ ดูแล้วราคาที่ซื้อก็ไม่แพงเกินไปนะครับ แล้วก็ทยอยจ่ายด้วยทำให้การบริหารเงินของบริษัทไม่คับขันเกินไปนะครับก็ยังมองซื้อเช่นเดียวกันราคาพื้นฐาน 3.40 บาทสำหรับแสนสิรินะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ